สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูเครื่องดื่มจากคอลลาเจนกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ เป็นชาสตรอเบอรี่ค่ะ เราจะใช้ Meiji amino collagen สีทองสูตรพรีเมียมนะคะ เริ่มจากการหั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยชาอุ่นๆค่ะ ชาอะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ครีมสด โรยผงคอลลาเจน top ด้วยสตรอเบอรี่ แล้วก็ราดน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็จะได้เป็นเครื่องดื่มอร่อยๆ ดีต่อสุขภาพ แบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ คอลลาเจนตัวต่อไปนะคะ เป็น Meiji amino collagen สูตรพรีเมียม พิเศษ สูตรชาเขียวมัทฉะค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ รู้สึกว่าจะใส่เยอะไปนิดนึง คนๆเล็กน้อยละลายง่ายมากค่ะ เสร็จแล้วเติมนมอุ่นๆค่ะ ตีให้เกิดฟอง เราก็จะได้ชาเขียวมัทฉะแบบญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ ยกซดละบออืม อร่อยมากเลยค่ะ ตัวสุดท้ายสูตรมาตรฐานสีชมพูนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไป ตามด้วยคอลลาเจนผงของเรานะคะ ใส่ผลไม้ที่ชอบวันนี้มีสตรอเบอรี่ กีวี แล้วก็แอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นเชียซีดนะคะ น้ำผึ้ง ได้แล้วค่ะ อาหารเช้าเพื่อความงาม อย่าลืมลองไปทำดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ เย้